ครับนักเรียน วันนี้มาเน้นย้ำอะไรอีกครู เน้นย้ำแน่นอน ในเรื่องของคำว่า โซ่อาหารและสายใยอาหารมันต่างกันยังไง โซ่อาหารหรือเราใช้คำว่า food chain food แปลว่าอาหาร chain แปลว่าโซ่นะครับ food chain เนาะ food chain เนี่ยมันจะมีแค่โซ่เดียว มันจะมีแค่สายเดียวลูก แต่ถ้าเป็น food web นะครับ food แปลว่าอาหารส่วนเว็บแปลว่าเครือข่ายเหมือนกับเครือข่ายไอตัวเว็บไซต์ network นะครับเนาะ food web ก็คือตัวของโซ่อาหารที่มันต่อกันหลายๆ โซ่ และกลายเป็นสายใยนั่นเอง ดังนั้นโซ่กับสายใยมันจึงมีความสัมพันธ์กัน ถ้าเกิดโซ่อาหาร มันก็ต้องเกิดสายใยนะในธรรมชาติจริงๆนะ ไม่เอาในข้อสอบนะ ถ้าในธรรมชาติจริงๆ ถ้ามันมีโซ่อาหารมันมีสายใย ถ้ามันมีสายใยมันมีโซ่อาหาร มันจะเกิดแบบนี้ แล้วโซ่อาหารมันจะเริ่มจากอะไร ถ้าในธรรมชาติจริง ๆ เลย มันจะเริ่มจากผู้ผลิตนะครับ แต่ถ้าในข้อสอบแล้วแต่มันจะเอาตรงไหนก็ได้ มันจะเริ่มจากผู้บริโภค พืชก็ได้ ผู้บริโภคเนื้อก็ได้ หรือว่าบริโภคทั้งพืชทั้งเนื้อ หรือเริ่มจากผู้ย่อยสลายก็ได้แล้วแต่นะครับ ดูตัวหัวลูกศรของมัน ดังนั้นวันนี้จะมาคุยเรื่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า โซ่อาหารคือเป็นหน้าตาเป็นประมาณเนี้ยมีสายเดียว ผู้ผลิตในเรื่องนี้คืออะไร เด็กๆต้องตอบได้แล้วนะ ต้องตอบได้แล้วนะ เดี๋ยวในห้องเนี่ยเราไปเน้นย้ำกันอีกรอบนึง ผู้ผลิตในเรื่องนี้คือ ข้าวเนาะเพราะข้าวผลิตอาหารไง ข้าวมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ข้าวก็คือพืช ข้าวก็คือหญ้านะครับเนาะอยู่ในพวกหญ้าล้มลุกนะครับ ล้มลุกคือ พับลงไปบ้านเราบอกว่าพับลงไป ล้มลงไปแล้วก็ลุกตั้งต้นใหม่ได้เหมือนเราวิ่งหกล้มอ่ะแล้วเราลุกขึ้นนะครับ ต่อมาผู้บริโภคถ้าก็ถามว่าอันนี้อะไรเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งคือนี้ลูกตั๊กแตน แล้วอันดับหนึ่งคืออะไร ก็คือผู้บริโภคพืชพูดให้ชัดๆ อันดับหนึ่งผู้บริโภคอันดับหนึ่งอะไรล่ะ บริโภคอะไรโอ้ตอบไม่ได้นี่เบิร์ดกระโหลกเลยนะบอกไว้ก่อน บริโภคพืช ต่อมาครูแล้วอันนี้ผู้บริโภคอะไรเป็นอันดับสองหนูก็เรียงเลยลูกอันนี้เป็นอันดับสองอันดับสองอันนี้คืออะไร ผู้บริโภคสัตว์เพราะกบมันกินสัตว์ไงลูกกินอะไรกินตั๊กแตนถูกไหม แล้วอันดับ3ล่ะครูในนี้ อันดับ3คืออะไร อันดับ3ใครตอบไม่ได้นี่โดนเขกหัวเลยนะ อันดับ3คือ เหยี่ยวไว้ลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นผู้บริโภคอะไร บริโภค สัตว์เหมือนกัน ดังนั้นไม่จำเป็นว่าอันดับ3ต้องเป็นผู้บริโภคพืชและสัตว์ไม่จำเป็นลูกแล้วแต่ว่า ห่วงโซ่อาหารนั้นจะเป็นยังไงดังนั้นตรงนี้สำคัญเด็กๆผิดบ่อยและโดนหลอกบ่อยในข้อสอบ ตรงนี้ เนี่ยหัวลูกศร หัวลูกศรนี่สำคัญในเรื่องของห่วงโซ่อาหารทำไมสำคัญมันชี้ไป หนูจำไว้นะ มันต้องไปชี้ไปหาผู้ที่กิน นะครับชี้ไปหาผู้ที่กินมัน ชี้ไปหาผู้ที่กิน เราเรียกมันว่าการถ่ายทอดพลังงานนะครับถ่ายทอดพลังงานคืออะไรเราไปกินข้าวเรามีพลังงานเข้ามาถ้าหนูดูในตัวของ YouTube จนหมดแล้วหรือวิดีโอที่กูใส่ให้จนหมดแล้วอ่ะหนูจะเข้าใจคำว่าถ่ายทอดพลังงานคืออะไรกูจะไม่อธิบายซ้ำ แต่กูจะมาเน้นว่าหัวลูกศรสำคัญ กลับกัน ถ้าหนูเขียนแบบนี้ หนูเขียนแบบนี้นะเขียนเหมือนของครูนะ ตลกใหญ่เลยลูก ต้นหญ้ากินตั๊กแตน แบบนี้มันอ่านว่าต้นหญ้ากินตั๊กแตนหรือต้นข้าวกินตั๊กแตนมีไหมต้นข้าวกินตั๊กแตน ถ้าแบบนี้เอาอีกเอาอีกเอาอีกหัวลูกศรแบบนี้ สุดยอดมากตั๊กแตนกินกบตั๊กแตนปากใหญ่มากเลยลูกกินกบกินหัวกบกบได้ทั้งหัวเลยถ้าเราเขียนแบบนี้นะอันนี้ เอาอีกเอาอีก ถ้าแบบนี้ กบกินเหยี่ยวโอ้โหพระเจ้ากบกินเหยี่ยวทำไมกบมันกระโดดขึ้นไปกินเหยี่ยวบนฟ้าเหรอ ไม่ใช่ดังนั้นหัวลูกศรสำคัญลูกสำคัญมาก สายใยอาหารก็เหมือนกันเพราะว่าสายใยอาหารเกิดจากโซ่อาหารแบบนี้เราเรียกว่าโซ่ อาหารเพราะมีแค่หนึ่งสาย นะครับ ดังนั้นต่อมาเอาอีกรูปหนึ่งให้เน้นย้ำให้แน่ใจ นะครับไม่น่าจะเกิน10นาที อันนี้ผู้ผลิตบอกอยู่แล้วก็คือต้นหญ้าบริโภคอันดับหนึ่งคือ ไก่ ถูกไหมอันดับสองคือ งู อันดับสามก็คือเหยี่ยวภาพมันก็บอกเราอยู่แล้วนะครับว่าเหยี่ยวมากินงูเห็นไหมหัวลูกศรลูก นะครับต้นหญ้าโดนไก่กิน ไก่โดนงูกินงูโดนเหยี่ยวกิน เราเรียกว่าการถ่ายทอดพลังงานเป็นลำดับขั้น นะครับบริโภคอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับหนึ่งคือผู้บริโภค ทั้งพืชและสัตว์เพราะไก่มันไม่ได้กินแค่พืชอย่างเดียวลูก ไก่มันกินสัตว์ด้วยกินอะไรล่ะหนอนแมลงตัวเล็กๆถูกไหม อันดับสองคืออะไรผู้บริโภคสัตว์งูมันไม่กินหญ้าถูกไหม อันดับ3คือ ผู้บริโภคสัตว์เห็นไหมลูกนะครับ ต่อมาดังนั้นเรื่องของห่วงโซ่อาหารกูจบนะเน้นหัวลูกศรอย่าชี้ผิดชี้ผิดเมื่อไหร่ บรรลัยเมื่อนั้นลูกนะครับต่อมา ตัวนี้คืออะไร จะเห็นสายใยพันๆกันแล้วลูกเราเรียกมันว่า สายใย มันหายไปไหน มัน error เห็นไหมลูก อาหาร หรือว่า food web นั่นเองนะครับ ต่อมาสายใยอาหารตัวนี้มันเกิดจาก โซ่อาหารหลายๆโซ่ที่รวมกัน ถ้าหนูดูวิดีโอแล้วหนูจะนับโซ่อาหารได้โดยอัตโนมัติเลย วิธีการนับโซ่อาหารหนูต้องรับจากผู้ผลิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเรามาดูซิว่ามีกี่โซ่อาหารแต่แบบนี้เราเรียกว่าหนึ่งสายใยนะลูกเราเห็นแบบนี้ มันเกี่ยวพันกันมันโยงใยกันเราเรียกว่าหนึ่งสายใยนะ อย่าบอกว่าหลายสายใยนะจบเลยหนึ่งสายใยอาหารแต่หลายโซ่อาหารคุณเน้นย้ำนะหนึ่งสายใยอาหารแต่หลายโซ่อาหารมาลองนับดูซิใช้สีแดงนะ มาลองนับดูซิว่ามีกี่โซ่อาหาร อ่ะอันนี้เราจะเห็นว่ามีผู้ผลิต3ผู้ผลิตก็คือ1 2 3เราไม่รู้หรอกว่าใครกินอะไรบ้างเรามาดูผู้ผลิตตัวที่1ก่อนเวลานับเนี่ยหนูนับผู้ผลิตเริ่มจาก1ก่อนหาสักตัวก่อนแล้วก็ค่อยลากเส้น เหมือนเราเล่นบันไดงูลูก อันที่1จากหญ้า ไปที่หนูแล้วมาที่หมาป่าอันนี้ก็คือ1เส้น ถูกไหม อันที่2เริ่มจากหญ้าใหม่ไม่มีทางเลี้ยวลูกจากหญ้ามาที่หนูไปที่คนเห็นไหมเป็นที่คนอันนี้เส้นที่2เห็นไหม ต่อมา เส้นนี้หมดยังตัวของหญ้าหมดยังตัวของหญ้าหมดยังหมดแล้วไม่มีแตกแล้วมีอยู่2ต่อมา มาดูที่ข้าวโพด นะครับเพราะข้าวโพดเป็นผู้ผลิตจากข้าวโพดไป จากข้าวโพดไป ไหนอ่ะมัน error จากข้าวโพดไปไก่ไก่ไปที่ หมาอันนี้เรานับเป็นเส้นที่3นะลูกนับต่อไปเลยนะ ต่อมา จากข้าวโพดไปอะไรไปไก่ไปคนเป็น4หมดยังหมดแล้วเพราะว่าไม่มีหัวลูกศรจากไก่ไปไหนแล้วลูกไม่มีโยงใยไปไหนแล้วแต่แค่2สาย ต่อมา เริ่มจากหญ้าก็แล้วกันใบไม้เห็นไหมใบไม้ไส้เดือนเป็นผู้กินซากเห็นไหมใบไม้เริ่มจากใบไม้ไปไส้เดือนไปไก่ไป หมาเส้นนี้เป็นเส้นที่เท่าไหร่แล้ว4แล้วเป็น5ถูกไหมลูก เส้นที่5แล้วเนาะต่อมาใบหญ้าไปไส้เดือนไป ไก่ไป คนนับดีๆเป็นเส้นที่ 6นะครับเห็นไหมนับดีๆลูกเห็นไหมบางคนลืมแล้วตรงนี้หายไปแล้วเส้นหนึ่งดังนั้นเวลาข้อสอบผิดนะครับ ผิดคือผิดเนาะ ต่อมาจะหญ้าอาจจะใบไม้ใบไม้ลูกใบไม้ไปไส้เดือนไปหนูไปนกฮูกเป็นเส้นที่7หมายความว่ามี7โซ่อาหารเนาะถ้าครูนับผิดขอโทษนะครูตาลายกูแก่แล้วอย่าด่าครูนะลูกนะโอเค กระซิบกระซิบเนาะอันนี้มี7โซ่อาหาร ต่อมาถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครู แบบนี้นับเป็นกี่สายใยอาหาร1สายใยอาหารแต่ถามว่ากี่โซ่อาหารหลายโซ่อาหารกูขี้เกียจนับหนูไปนับเองก็แล้วกันเนาะ แต่ถามว่ามีผู้ผลิตกี่ตัวเราเห็นแล้วมีต้นไม้1หญ้า2อะไรอีก ต้นไม้ต้นเล็ก3เนี่ยครับหนูเริ่มนับจากตรงนี้ก็ได้ อย่าพิเรนไปนับจากบนลงล่างนะลูกเดี๋ยวตาลายไปมากกว่าเดิมเนาะ นะครับ ลองนับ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 อีกอันหนึ่งครูหนูลองนับหน่อยได้ดังนั้นต้นไม้ต้นใหญ่ไปจีราฟไปสิงโต1อ่ะต้นไม้ต้นเล็กต้นไม้ต้นใหญ่เหมือนเดิมไปแรดไปสิงโตเป็น2เวลาทำแบบนี้เลยลูกในข้อสอบไม่ต้องไปกลัวว่าข้อสอบจะพังช่างมัน นะครับเราซื้อแล้ว ต่อมาจะพืชต้นเล็กๆต้นนี้อันดับที่2นะไปแรดไปไหนอีก ไปสิงโตเป็น3นะลูกเห็นไหมอย่าลืมอย่าลืมเริ่มจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย เอาใหม่จากต้นไม้ไป แรดไปไหน ไปแรงก็แล้วกันตัวแรงเป็น4แล้วนะเมื่อกี้4แล้วนะกูนับไว้ก่อน4กูขีดไว้4อันก่อนเดี๋ยวคุณลืม4ต่อมา แรดหมดยังหมดแล้วโอเคมาใหม่มาจากต้นไม้ต้นเล็กไปตั๊กแตนไปนกไปอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้สีดำๆขาวๆแล้วก็ไปแรดเป็น5ทำเหมือนครูแบบนี้ก็ได้ลูก ต่อมาจากต้นไม้ต้นเล็กไป ตั๊กแตนไป ตัวลิงไปเสือดาวไป แรงนะครับเป็น6นะครับ ต่อมาตั๊กแตนหมดยังหมดแล้วลูกเห็นไหมตั๊กแตนหมดแล้ว ต่อมาจากต้นไม้ต้นเล็กไปหนูไปหมาป่าไปงูไปลิงไปเสือดาวไปไหนต่อไป แรงเป็น7เนาะ หมดยัง ยังไม่หมดเอาอีกจากต้นไม้ต้นเล็กไปกวางไปเสือดาวไปแรงเป็น8หมดยังต้นไม้ต้นเล็กหมดแล้วนะต่อไปเอาต้นไม้ต้นเล็กอันดับที่3จากต้นไม้ต้นเล็กไป กวางไป เสือดาวไปไหนต่อไปไหนต่อไปแรงเป็น9ถามว่าสายใยอาหารนี้มีกี่โซ่อาหารตอบ9โซ่อาหารเหมือนเดิมนะลูกถ้าครูพลาดอย่าด่า เนาะหนูไปนับดู9โซ่อาหาร นะครับส่วนอันดับสุดท้ายให้หนูไปดูเองก็แล้วกัน นะครับ ครู อันดับสุดท้ายกูจะพูดในประเด็นผู้บริโภคอันดับเนาะ หนูไปนับเองนะว่าอันนี้ก็หนึ่งสายใยแต่กี่โซ่อาหารหนูไปนับเองแต่กูจะมาพูดใน ประเด็นที่เป็นผู้อันดับที่เท่าไหร่ อันดับแรกมาดูก่อน ป๊อปคอร์นหรือ corn หรือข้าวโพดอันนี้เป็นผลิตนะครับผู้ผลิตเนาะอันนี้เป็น flower ต้นไม้กำลังออกดอกเป็นผู้ผลิตอันนี้ต้นอะไรเนี่ย ลาเวนเดอร์ก็เป็นผลิตนะครับมะม่วงใช่ไหมมะม่วงใช่ไหม ก็เป็น ผลิตนะครับเขาเติม es สงสัยมันมีหลายลูกเนาะ นะครับ A I O U เติม es เนาะใช่ไหม ลองไปถามภาษาอังกฤษก็แล้วกันเนาะต่อมาผู้ผลิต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 เราเรียกผู้ผลิตอะไรเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งในอันนี้หนูตั้งใจดูนะตรงนี้ออกข้อสอบบ่อยมากผู้บริโภคอันดับหนึ่ง ตั๊กแตนลูก เจอแล้วอันดับหนึ่งของตัวนี้ อันดับหนึ่งมีไหมมีอะไรลูก butterfly ผีเสื้อ มีไหมแมลงวันใช่ไหมลูก fruit fly ใช่ไหมแมลงวันใช่ไหมหรือว่าตัวอะไรหรือผึ้งหรืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันหนูไปดูนะภาษาอังกฤษมันคืออะไรนะครับอันนี้คืออันดับหนึ่ง นะครับอันดับหนึ่งนะผู้บริโภคอันดับหนึ่งเห็นไหมเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งเห็นไหมเราแยกมันได้ต่อมาครู อันดับสองล่ะ ได้อันดับสองมีไม่ใช่ไม่มีลูกอันดับสองมีดูดังนั้นอันดับหนึ่งมันต้องกลายเป็นอันดับสองมีอะไรบ้างมีหนูลูกอันดับสองมีกบอันดับสอง นะครับมีอีกไหมมีอีกแมลงปออันดับสองลูก มีไหมมีอีกนกลูกเห็นไหมนกอันดับสอง นะครับ เห็นไหม ต่อไปผู้บริโภคอันดับสามมาดูซิผู้บริโภคอันดับสามคืออะไร นะครับผู้บริโภคอันดับสาม อันดับสามเราก็ต้องดูจากอันดับสองไปมีอะไรบ้างอะ งู งู เจอแล้วตัวหนึ่งอันดับสามอะไรอีก นั่นน่ะหอนอยู่หมาป่า อันดับสาม อะไรอีก อะไรอีกมีไหมมีเหยี่ยวไงลูกเหยี่ยวอันดับสาม ครูแล้วเหยี่ยวมันกินหมาป่าครู เหยี่ยวเป็นทั้งอันดับสามและอันดับสี่ นะครับดูยังไงอันดับสามอันดับสี่มาดูกัน เราเริ่มให้ครูเริ่มจะสายไหน สายนี้ก็แล้วกันเนาะสายลาเวนเดอร์ลากไปผีเสื้อเห็นไหมอันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับสามของสายนี้เหยี่ยวเป็นอันดับสามแต่พอเรามาดูสายนี้ลูก สายไหนเดี๋ยวครูขอหาก่อนที่มันเป็นอันดับสี่สายนี้สายต้นข้าวโพดไปตั๊กแตนเห็นไหมตั๊กแตนอันดับหนึ่งหนูอันดับสองหมาป่าอันดับสามและเหยี่ยวเป็นอันดับสี่ของสายนี้ดังนั้นถามว่าผิดไหมไม่ผิดในข้อสอบชอบหลอกเราอะไรเป็นผู้บริโภคอันดับ3อันดับ4แต่เป็นข้อสอบที่เราทำได้สบายเราบอกเลยว่ากระจอกโอเคดังนั้นครูเน้นย้ำแค่นี้นะสิ่งสำคัญในเรื่องของห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารคือ หัวลูกศร อย่าพลาดนะ อย่าบอกว่าหัวลูกศรแบบนี้นะถูกนะข้าวกินตั๊กแตนนี่ยุ่งกันใหญ่เลยนะ ต่อไปเดินในดงข้าวไม่ได้มันกัดขาเราตายนะ ดังนั้นจบไว้แค่นี้ห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหาร